สวัสดีค่ะ วันนี้เอรีจะพามาทำชามะละกอใส่ใบเตยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ นำมะละกอปอกเปลือก หั่นเป็นท่อนนำไปล้างน้ำให้สะอาด ใบเตยก็หั่นเป็นท่อนนะคะ
นี่หนูจะจับมือป้าลีลีอ่ะ ป้าลีลีอันนี้เป็นคอมไหม ป้าลีลีแล้วเนี่ย
ทิ้ง
ทิ้งป้าลีลีอันนี้เด็กใจได้ไหม
ใบเตย ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดหั่นเป็นท่อนเหมือนกันค่ะ นำไป ตั้งน้ำเดือดแล้วใส่มะละกอได้เลยค่ะ ใส่พร้อมกันได้เลยค่ะ แค่พอเดือดนะ
ปิดฝากลัว
ปิดฝาจ้า เสร็จแล้วนะคะ ยกขึ้น นำมากองด้วยกระชอน หรือผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะนำมากองแล้วจะได้สะอาด กลิ่นเขาจะหอมใบเตยมากเลยค่ะ ชวนทาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ทานรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
ดีแล้วน้ำลงรูหรือเปล่า
ลง น้ำลงไปหมดแล้ว
น้ำทำไมลงรูแล้วเปลือกอ่ะเปลือก
ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็รับประทานได้เลยนะคะ โอ้ ใครจะทานร้อนๆแบบนี้ก็ทานได้นะคะ เอรีทานอุ่นๆนะคะ อร่อยมาก รสชาติดีหอมใบเตยค่ะ อันนี้ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยดีท็อกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ